สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้านะคะ กับคลิปอัปเดตพลังงานความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน วันนี้เราก็มีของมานำเสนอนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องคลิปของเรา เรามีไพ่มาขายค่ะ เป็นไพ่ที่เราผลิตเองนะคะ ไพ่ออราเคิลที่เป็นไพ่ข้อความ ผลิตเอง ดังนั้นแล้ว อยากไม่ใช่อยาก <laughs> พูดผิดถ้าสนใจจะอุดหนุนกันนะคะ ไปดูเพิ่มเติมในคลิปที่รีวิวไพ่เนาะ มันจะมีคลิปรีวิวไพ่เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้เนาะ ราคาก็ 639 บาท ค่าส่ง 30 บาทนะคะ ต่อ 1 ออเดอร์ เพราะฉะนั้นใครที่อยากสนับสนุนกัน ไปดูรีวิวแล้วก็มาสั่งกันได้เลย แอดไลน์เลยนะคะ มาเรามาเข้าเรื่องของเรา วันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปดูเช็คดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไงบ้าง ดังนั้นแล้วพลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดูได้ทุกราศีเลย ไม่จำกัดว่าจะเป็นราศีอะไร ถ้าพลังงานตรงเอาไปปรับใช้ แต่ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็รักกันชอบกัน อย่าลืมกดติดตาม ส่วนคนที่ติดตามกันอยู่แล้ว แล้วก็ดูโฆษณาให้ หรือไม่ได้ติดตามแต่ดูโฆษณาให้สนับสนุนน้องเหมียว เป็นค่าอาหาร ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า วันนี้พลังงานของเขาคนนั้นกับคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่าพลังงานของเขาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้นจากความรู้สึก แล้วจากนั้นเราจะมาดูความคิดและสิ่งที่เขาจะทำในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็ข้อความต่างๆที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อุ๊ปส์ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ไพ่อันนี้สับยากมากเลย เงาแล้วก็สับยาก แม่ดูกันเลย โอ้ The Wheel of Fortune upright The Tower upright อีกแล้ว มาคู่กันเลย โชคชะตาฟ้าลิขิตแน่นอนแน่แล้วก็ Seven of Wands Reverse นะคะ คนนี้หัวดื้อมาก คนหัวดื้อ Queen of Cups upright ว้าว คนหัวดื้อต้องเจออะไร ต้องเจอความรักใช่ไหม The World upright no reverse โอเค มา อันดับแรกอ่านครึ่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยเปิดเพิ่มมันจะได้ไม่เสียเวลา เราจะบอกว่าตอนนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ในหัวใจไม่ใช่หัวสมองนะ อยู่ในหัวใจของเขาก็คือ ความรู้สึกที่ค่อนข้างสับสนและไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลง คนคนนี้นะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรใหญ่ ๆ เกิดขึ้น จะเป็นคนที่ไม่รู้ใจตัวเองเลย เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง logical logical ในที่นี้หมายถึงคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ความรู้สึกนะคะ ดังนั้นอะไรต่างๆ นานาที่มาจากคนคนนี้ส่วนใหญ่เลยมักจะเป็นเรื่องของเหตุและผล และความสมเหตุสมผลมากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติ ดังนั้นถ้าไปคุยเรื่องเหนือธรรมชาติกับคนคนนี้ คนคนนี้จะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่ง มันไม่ได้ไร้สาระเสมอไป แต่อย่างที่บอกมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆซะก่อนก่อนที่จะทำให้เขารู้ตัวว่าเขารู้สึกอย่างไร ดังนั้นเรามาแอบเจาะเข้าไปในหัวใจของเขาซิว่าเหตุการณ์สองอย่างที่มันมารวมกันนี่ มันคืออะไรแล้วมันจะไปยังไงต่อ The Fool การเริ่มต้นใหม่ เราไม่แน่ใจว่าการเริ่มต้นใหม่มันมาจากคุณไหม อาจจะเป็นคุณที่เริ่มรู้สึกว่าโอเค ถ้ามันจะยังหาความชัดเจนไม่ได้ คุณอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นก่อน moving forward ก็คือเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ได้หันหลังมามองเขาละ อาจจะยังไม่ได้ move on ยังไม่ได้ตัดใจ แต่ไปใช้ชีวิตของตัวเองให้เกิดประโยชน์ทำอะไรต่างๆนานาให้เกิดคุณค่า ดังนั้นคนคนนี้ถ้าไม่ได้ลิ้มรสคำว่าสูญเสีย เขาไม่มีทางรู้ใจตัวเองเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหัวใจของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นคือเขาอยากที่จะลดอีโก้ลดกำแพงของตัวเองลงบ้าง เพราะเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันเกิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น โดยการที่หัวใจเขาไปบอกหัวสมองว่าเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง ว้าว มาดูเพิ่มเติมดีกว่า ตอนมีไม่รักษาว่างั้น แล้วก็ judgment เห็นไหม reverse เลยแสดงว่าคุณไม่ได้สนใจแล้วจริง ๆ คุณอาจจะยังสนใจอยู่ลับหลังเขา แต่คุณไม่ได้ไปแสดงทีท่าให้เขาเห็นว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ ซึ่งมันโอเคค่ะ ลับหลังเรามีสิทธิ์ที่เราจะคิดถึงใคร เราจะเป็นห่วงใคร เราจะไปดูดวงถึงใครได้หมดเลย แต่เพียงแต่เราไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเอง ดังนั้นพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นประมาณนี้ และมันทำให้เขารู้สึกว่าความ balance ของเขามันหายไปจากที่เคยมีพลังงานของคุณ อยู่รอบๆตัว กลายเป็นว่าพลังงานของคุณเริ่มหายออกไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วดูเลื่อนลอยว่างั้น Nine of Swords คุณดูสบายๆในสายตาเขานะคะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณไม่ได้กดดันตัวเองแล้วก็ไม่ได้กดดันเขาด้วยว้าวคุณดีมากเลยค่ะ พอเขาเห็นพลังงานของคุณว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลัก มันเริ่มมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีในสายตาเขา อะไรอีกจ๊ะ แล้วก็ Seven of Pentacles เลิศ เลิศมากคุณ เลิศมาก แล้วก็ Six of Wands upright คุณคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เลยก็คือเขารู้สึกว่าคุณชนะเขาแล้ว ชนะตรงไหนรู้ไหม เปิดฉากมา The Wheel of Fortune มาคู่กับ The Tower เขาเป็นคนขี้แพ้คนหนึ่งที่เพิ่งมารู้ใจตัวเองตอนหลัง เมื่อหลาย ๆ อย่างมันเริ่มเหือดหายไป ความรู้สึกดี ๆ จากคุณที่เคยให้มามันเริ่มลดน้อยถอยลง ในบางคุณ บางคุณ บางกรณีจริง ๆ อาจจะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว เขาถึงได้เริ่มรู้สึกตัวว่าอ้อความรู้สึกมันเกิดหลังจากที่เราได้สูญเสียสิ่งที่ดี ๆ ในชีวิตของเราไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ความรู้สึกของเขาอันดับแรกเลย เขามองว่าเขาเป็นคนขี้แพ้ เขามองว่าคุณชนะ ชนะโดยที่อาถามว่าเขาแข่งกับคุณไหม คุณแข่งกับเขาไหมคุณไม่ได้แข่ง แต่เขาอาจจะแข่งกับคุณในอดีต แล้วทีนี้พอคุณเริ่มรู้สึกตัวว่ามันเสียเวลาจังเลย เพราะคุณไม่ได้เล่นเกมไม่ได้แข่งกับเขาตั้งแต่ต้น ดังนั้นสิ่งที่คุณหันกลับไปก็คือหันกลับไปหาตัวเอง ไปดูแลตัวเองให้เป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นนี่เลย ดูมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ดูเป็นคุณคนใหม่ ดูคุณไม่ได้มีความกดดันใดๆจากสีหน้าท่าทางแววตา หรือแม้แต่กระทั่งรูปถ่ายที่คุณถ่ายลงบนโซเชียลมีเดีย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นไอ้ขี้แพ้ แล้วยิ่งเป็นไอ้ขี้แพ้มากแค่ไหนก็ตามความรู้สึกที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นมา มันยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น มันเหมือนพอเอาเหตุผลมาลบล้างกับความรู้สึกกลายเป็นว่าลบไปลบมาความรู้สึกมันเยอะกว่า แล้วความคิดของเขาเหตุผลของเขามันติดลบนะตอนนี้นะคะ เราคิดว่าสิ่งที่เราอธิบายไปคุณน่าจะเข้าใจในภาพเบื้องต้นคือ บางคนเป็นแบบนี้จริงๆนะ ตอนที่มีอะไรอยู่ไม่ค่อยดูแลหรอก แต่พอหายไปปุ๊บเพิ่งมารู้ใจตัวเองว่าอ้าวจริง ๆ เรารักของเล่นชิ้นนี้นะ เราแค่ไม่ค่อยได้ดูแล เป็นประมาณนี้เลย เป็น ดังนั้นคนคนนี้เป็นคนประเภทนี้แล้วทีนี้น่าจะอีโก้แรงมากๆ แล้วเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งกับความรัก ซึ่งมันไม่ควรเอาชนะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาเริ่มรู้ตัวเลยว่าอ๋อจริง ๆ เกมเนี้ยมีเขาเล่นอยู่คนเดียว คุณไม่เคยเล่นด้วยตั้งแต่ต้น เพราะคุณไม่ได้เล่น คุณจริงจังมาตั้งแต่แรกเลยมาโดยตลอด ถ้าไม่มี The Tower ไม่มี The Wheel of Fortune เข้ามาตบหัวเขา แล้วก็ไม่มี The Fool พลังงานของคุณที่คุณก้าวไปโดยที่ไม่มีเขา เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ อันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะสำหรับบางคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ได้เริ่มต้นสร้างพลังงาน The Fool ให้ตัวเองแบบนี้ คุณยังไม่หา Judgment ให้ตัวเองแบบนี้ คุณยังไม่หา Strength สร้างกำลังใจให้ตัวเองแบบนี้รีบไปทำ เพราะถ้ามันจะตรงอนาคตข้างหน้าคนคนนี้จะรู้สึกแบบเดียวกัน ยกเว้นแต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยจริง ๆ เขาก็อาจจะเฉยๆไป แต่สำหรับกรณีนี้ความรู้สึกมันเริ่มมาแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาดูความคิดของเขาบ้างนะคะว่า สิ่งที่เขาคิดอยู่ณตอนนี้เขาคิดอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกคนคนนี้ใช้ความคิดนำทางมักจะไม่ค่อยใช้หัวใจสักเท่าไหร่ เป็นคนที่วิ่งหนีความรู้สึกตัวเอง มาดูซิว่าความคิดว่าไงบ้างนะคะ เป็นกันเยอะนะคนแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากดีลความรู้สึกเราก็เป็นจริงๆ เราไม่โทษเขาหรอก เพราะเราก็เป็น มันเหนื่อยน้อยกว่าไง มา ความคิดฮึบ Nine of Wands <laughs> อยากลดกำแพง อาจจะไม่อยากลดแล้วอาจจะอยากทุบกำแพงทิ้งให้มันเปิดโล่งไปว่างั้น โอ้ย รีบทำค่ะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปเนาะอ้าว Nine of Swords อยากคุยค่ะ อยากทักทาย อยากพูดคุยแล้ว อยากทักหาว่างั้น Ace of Wands ว้าว <laughs> อยากเริ่มต้นใหม่ ไพ่ดีจังเลย โอ้ Justice อยากทำเรื่องที่ผิดให้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง โอเค ใบสุดท้าย Five of Wands เลิศมากคุณ ว้าว ตั้งแต่ทำคลิปมา นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำเราขนลุก เพราะเรารู้สึกว่าพลังงานมันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วแบบ ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ perfect เลย เหมือนเราจับเขามานั่งตรงนี้แล้วถามสัมภาษณ์เขา เหมือนเลย เพราะฉะนั้นเลยความคิดของเขานะคะ ไปในทิศทางเดียวกับความรู้สึกเป๊ะ ดังนั้นเหมือนที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้คือเขาบวกลบคูณหารและ กลายเป็นว่าความรู้สึกมันเยอะกว่าความคิดความคิดติดลบ พอมันติดลบ เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเขาจะต้องทำอย่างไรให้ความคิดของเขามา balance กับความรู้สึกเหมือนเดิม นั่นก็คือการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่กับความสัมพันธ์นี้ ทำเรื่องที่ผิดให้เป็นเรื่องที่ถูก เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บ เขาอาจจะใช้คำพูดไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันไม่ได้เรื่องได้ราว คนคนนี้อยากจะแก้ไขโดยการที่ ทักทายคุณมาและพูดคุยกับคุณโดยตรงเหมือนผู้ใหญ่คุยกัน แต่เราจะบอกว่าไอ้ความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเขาก็จะมีขี้เก๊กบ้างเนาะ <laughs> จะขี้เก๊กนิดนึงเพราะกลัวจะเสียหน้า เพราะฉะนั้นแล้ว คุณอย่าไปสะกิดเขานะว่าคุณรู้ทัน ให้คุณตีเนียนทำเป็นโง่เลย เอาจริงย้ำทำเป็นแอ๊บแบ๊วทำเป็นโง่ไปเลยว่าคุณรู้ไม่ทันเขา รู้ไม่ทันเกม เขาจะได้กล้าพอที่จะขอโทษ กล้าพอที่จะทำเรื่องแย่ๆให้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องขึ้นมา อู้ลิ้นเราพันกันเลย เพราะเท่าที่ดูคนคนนี้ไม่อยากเกิดความขัดแย้งกับตัวเอง และไม่อยากเกิดความขัดแย้งกับคุณ ดังนั้นพลังงานไปในทิศทางที่ดีมาก อยากเริ่มต้นใหม่ด้วย มามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะคะ Six of Swords นี่พาความสัมพันธ์นี้เจริญงอกงามไปต่อ ดีมากเลย อ้าว มา ความคิดดีนะคะ The Hermit คุณจ๋า ถ้าไม่ได้คุยกันคนคนนี้ตั้งหลักที่จะออกมาแล้วนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะคุยอะไรดี จะพูดอะไรให้คุณเข้าใจ The Lovers โอ้ <laughs> แม่ ความคิดอะ โอ้ยตายแล้ว King of Cups <laughs> ดี เลิศอะใบสุดท้าย Two of Wands เลิศค่ะ โอเค คุณตอนนี้ประเทศเริ่มเปิด อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ประเทศเริ่มเปิดกันเยอะละ หลายประเทศไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย ประเทศไทยเองก็ถึงแม้มีโควิด ก็ดูไม่ได้ร้ายแรงเท่าที่ควรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องขอแจ้งไว้เลยว่า ถ้าคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันนะคะ มีโอกาสมากเลยที่เขาจะบินมาหาคุณ เพราะเท่าที่ดูแล้วความคิดถึงมันจะไม่ใช่ความคิดถึงที่อยู่ไกลๆ มันจะเป็นความคิดถึงที่ อยู่ด้วยกันและคุณอาจจะไปอาบน้ำเขาอาจจะไปแปรงฟัน อันนี้อาจจะไปเที่ยวด้วยกันนะนึกภาพตามนะ ไปเที่ยวด้วยกัน ห่างกัน5นาที10นาทีอาบน้ำอะไรเงี้ย โอ้คิดถึงกันละนึกออกไหมเอ่ยมันเป็นความคิดถึงที่อยู่ระยะใกล้ และเป็นความคิดถึงที่สามารถสัมผัสกันได้ และแสดงออกถึงความรู้สึกกันได้ โดยที่ไม่ต้องไปปั้นแต่งมัน เพราะฉะนั้นแล้ว มันมีการเดินทางเกิดขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งถ้ายังไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินการไปต่อเนื่องไปยาวๆ และเขาคิดว่าเขาจะต้องแสดงออกถึงความรู้สึกมากกว่านี้ อันนี้เลยคนคนนี้ต่อให้เป็นคนที่ชอบใช้เหตุผลจากสมองก็จริง แต่เวลาที่จะต้องแสดงความรู้สึกคนคนนี้ระดับโปรเลยนะคะ แสดงเก่งมากเลย ดังนั้น <laughs> อันนี้ข้อเตือนเลย ถ้าอยู่ด้วยกันเนาะ ป้องกันดีๆ อาจจะมีตัวน้อย อันนี้เตือนไว้ก่อน เพราะมันมีโอกาสจริงๆค่ะ ทั้งไพ่เริ่มต้นใหม่ ทั้งไพ่คู่รัก โอ้โห อีลุงตุงนางไปหมดเลย ทั้ง Justice มาอีก ดังนั้นแล้ว <laughs> แอบเป็นห่วงนิดนึงว่า ถ้ามีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีตัวน้อยๆ ป้องกันไว้ก่อน มันลัดขั้นตอนไปนิดนึงเนาะ ให้ค่อยๆขยับความสัมพันธ์ไปทีละเปราะ อย่าเพิ่งไปลัดขั้นตอนโดยการมีตัวน้อยนะคะ โอเค โดยรวมๆดีมาก เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่าเขาจะ take action อะไรหลังจากที่เขาคิดวางแผนไปแล้ว เขาจะมาหาคุณ <laughs> เราไปแต่งเป็นเพลงเลย ตื่นเต้น ถ้ามีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในจริง ๆ แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ แอบตื่นเต้นแทน แล้วก็อย่าไปงอแงเนาะ อะไรที่จบไปแล้วก็ให้มันจบไป ดีกว่าการที่มานั่งพูดซ้ำๆถึงมัน มาดูซิเขาจะทำอะไรต่อ Two of Swords Upright ดูซิเขาจะไปบล็อกใครออกจากชีวิตเขา อันดับแรก เราก็ติดอันดับแรกอันดับสองจริงๆ Ace of Swords โอ้ เข้าใจแล้ว ไม่ได้บล็อกใครหรอกค่ะ บล็อกความกลัวของตัวเอง ดีนะไพ่วันนี้อู้คุณเลิศเลยอ่ะ บล็อกความกลัวจริงๆ เขากำลังสร้างความกล้าหาญอยู่ค่ะ มาค่อยๆดูว่าสร้างเพื่ออะไร ว้าว The Emperor โอ้พลังงานวันนี้ทำให้เรารู้สึกคึกคักมากจริงๆอะแล้วก็ The Wheel of Fortune มาอีกละ มาเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยคือ จักรวาลวุ่นวายมาก <laughs> ขอเปิดให้หมดเลยแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ King of Cups Reverse โอ้ไม่ใช่ King สิ Knight of Cups Reverse อยากเป็นผู้ใหญ่แล้วจ้า ไม่อยากเป็นเด็กน้อยคุยไม่รู้เรื่อง Four of Pentacles คุณค่ะขี้หึงมากนะ ขอบอกเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอก คุณคิดเหรอว่าเขาจะปล่อยคุณไป ไม่มีทาง อ้าว The Death นิสัยมันคนราศีพิจิกว่าเราเชียวขี้หึงขี้หวง แล้วก็ Justice มาอีกแล้ว อันนี้มาครบเลยค่ะ ทั้งความรู้สึกความคิดแล้วก็ next move มาหมดเลย โอ้ย อ้าว แล้วก็อะไรนี่ The Chariot โอเค อาจจะ delay นิดหนึ่งถ้าอยู่ไกล อันนี้ไม่แปลก แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็อาจจะ delay นิดหน่อย นิดเดียวไม่เยอะค่ะ เพราะว่าโดยรวมๆดีมากเลย คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะ take action อันดับแรกเลยคือ เขาจะต้องไป transform ตัวเองก่อน transform ในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง โดยการที่ไปบล็อกความกลัวให้หมด ความกลัวไม่มีอยู่จริง อันนี้เขาบอกตัวเองนะ ไม่ใช่เราบอกคุณ เขาบอกตัวเองว่า ความกลัวไม่มีอยู่จริง แต่ความกล้าต่างหาก กล้าได้กล้าเสียต่างหากที่มีอยู่จริง แต่ความที่จะกล้าได้กล้าเสียในการเข้าหาคุณตรงนี้ต้องมาด้วยสมอง บังเอิญไม่มาแค่สมองอย่างเดียวหัวใจก็มาด้วย แต่ที่สำคัญสมองหัวใจยังไม่พอจักรวาลบอกปะไปด้วยกัน เดี๋ยวพาไป เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะเป็นจำนวนคนน้อยจริงๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วมันจะตรง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่เหลือจะไม่ตรง มันอาจจะล่าช้าไปบ้าง เพราะว่าพลังงานในวันนี้มีครบเลย ทั้งคุณทั้งเขาทั้งจักรวาลทั้งโอ้สารพัดสิ่งอย่าง แล้วที่สำคัญคนคนนี้อันนี้ต้องขออนุญาตชมเขานะชมพลังงานเขาว่า เขาเป็นคนที่เริ่มต้น balance ความคิดกับความรู้สึกของเขาไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมันก็ค่อนข้างดี พลังงานค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อย่างที่บอกคือ King Knight of Cups มาในรูปแบบกลับหัว คือคนคนนี้ไม่อยากเข้ามาเจรจามาพูดคุยกับคุณในรูปแบบงอแงงองแงงอีกแล้ว อยากคุยอะไรให้เป็นการเป็นงานอย่างเช่นวางแผนกันว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงแบบไหนต่อไป เรามาเจอกันก่อนไหมเดทกันสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อแบบไหนดี อันนี้ในกรณีที่อยู่ไกลนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่อยู่ใกล้คนคนนี้ก็อาจจะอยากพบเจอคุณบ่อยมากขึ้นและที่สำคัญ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะอยากบอกคุณ เช่น อย่าแต่งตัวเซ็กซี่มากนะ อย่าโชว์ซิกแพคบ่อยนะ ไม่อยากให้สาวไม่อยากให้หนุ่มมากวนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนขี้หึง ขี้หึงมากด้วยค่ะ มากจริงๆ เราถึงได้บอกว่าพลังงานของคนราศีพิจิก แต่ราศีอื่นไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แค่พลังงานอย่างเดียวเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาสวมพลังงานอะไรก็ได้เลย มันเป็นช่วงเวลาของชีวิตของเขา แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่พลังงานมันพัฒนา มันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงนี้จะขี้หึงมากเป็นพิเศษ เพราะเขาคิดว่าเขากำลังจะเสียคุณไปครั้งหนึ่งแล้ว เขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปในรูปแบบที่มันควรจะเป็นว่างั้น ว้าว เลิศ โอเค มาทีนี้เรามาดูไพ่ข้อความบ้างดีกว่านะคะว่า เขามีอะไรที่ฝากมาบอกคุณบ้าง แสงมันก็จะเข้าฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเรืองๆหน่อยนะคะ เรานั่งอยู่ติดกับระเบียงที่มันเป็นแม่น้ำข้างล่างแล้วแสงทั้งแม่น้ำทั้งแดดมันมากระทบกัน เพราะฉะนั้นอาจจะแสบตาไปบ้างเนาะ แต่ว่ามันเป็นมุมที่สบายที่สุดของเราในวันนี้เพราะว่าเราเป็นหอบ ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยถ้าเสียงเราอู้อี้อู้อี้แล้วมีเสียงแปลกๆออกมาคือเราเป็นหอบนะคะแต่ยังไม่ได้เป็นเยอะขนาดนั้นเนาะ มาดูซิ7ข้อความมีอะไรอยากจะบอกบ้าง อันแรก ว้าว <laughs> เขาบอกเขามีความเครียดความกังวลอย่างสูงมากเลยนะคะกับการที่คุณทั้งสองได้แยกจากกันณตอนนี้อู้ มีหน้าละอยากมาหาไวๆเนาะ ว้าว เขาคิดว่าไม่รู้เลยว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับเขาในการเยียวยาไอ้ความขี้กังวลของเขาเนี่ยคุณขาไอ้ขี้กังวลส่วนหนึ่งมาจากขี้หึงด้วยนะเมื่อกี้จำได้ป่ะที่เราบอกว่าเขาขี้หึงมากอ่ะอาจจะมีการพูดคุยกับคุณแล้วบอกคุณว่าเธออย่าไปอย่างงู้นอย่างนี้มากนะไม่อยากให้ผู้ชายผู้หญิงมาชอบมากอะไรประมาณเนี้ย โอ้นี่ไง <laughs> เขาบอกว่าเขาหลงรักคุณตั้งแต่ วินาทีแรก ที่ได้เจอกันเลยหมายถึงสบตากันปิ้งใช่เลยอันนี้ถ้าไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆนะคะสบตาจากรูปภาพเป็นไปได้อันนี้เราขออนุญาตพูดนิดนึงนะ เราเคยสบตากับหนุ่มทหารเรืออังกฤษแบบนี้แหละในรูปปิ๊งเขาเลยตั้งแต่วินาทีแรกเข้าใจความรู้สึกเขาเลยแต่มันอาจจะยังไม่ใช่เป็นความรักเพราะเราไม่รู้แต่ของเขาเขารู้แล้วตอนที่เขาเสียคุณ ว้าวเขาบอกว่าเขากำลังคิดเรื่องที่เขาจะทักทายคุณมานะคะ ดีดีดีมาอีก3ใบ <sighs> เขาอยาก จะมีความกล้ามากพอที่จะเข้ามาบอกคุณว่าเขารู้สึกอย่างไร นะ นี่ไงเมื่อกี้จำได้ป่ะที่เขากำลังจะบล็อกความรู้สึกกลัวของตัวเอง มันไปในทิศทางเดียวกันจริงๆเลย เขารู้สึกผิดนะคะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ เดี๋ยววันนี้เราจะตั้งหัวข้อว่าอะไรดีเนาะบางทีหัวข้อเป็นอะไรที่ตั้งยากเลย เขารู้นะคะในใจเขานี่แหละมันบอกเขาทุกวันทุกวันนั่นแหละว่าเราจะได้กลับมาหากันแต่เราทั้งสองเนาะต้องไปเยียวยาด้วยนะไปเยียวยาเพื่อที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นต่างคนต่างแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเนาะ โอ้เลิศเลยวันนี้ไพ่ สรุปง่ายๆก็คือคนคนนี้นะคะ อย่างที่บอกถ้ามันไม่เกิดเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็จะไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ใจตัวเองหรอกแค่ไม่รู้แค่ไม่ยอมรับแค่นั้นบางทีก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอกอาจจะคิดไปเองอาจจะแค่หลงไหลอะไรก็ว่าไปจนกระทั่งวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่จับทั้งคู่ให้แยกจากกันด้วยทุกกรณีไม่ว่าจะกรณีใดๆนะคะทะเลาะกันอยู่ไกลห่างกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ได้หมดเลยมันเริ่มทำให้เขาเกิดความรู้สึกจริงๆแล้วว่าที่เขา พยายามหลบหนีมาตลอดเลย มันไม่ใช่คุณ แต่มันเป็นความรู้สึกของตัวเอง จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เขาเริ่มยอมรับแล้วว่าเขามีความรู้สึกให้คุณตั้งแต่วินาทีแรกที่ สายตาสบกันว่างั้น แล้วก็อยากทักทายหาคุณมากเลยแต่ไม่กล้าว่างั้น <laughs> แล้วก็รู้สึกผิดมากที่ทำตัวไม่น่ารักกับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวเขารู้ดีเลยว่ายังไงยังไงคุณสองคนก็ได้กลับมาเจอกันใหม่ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และคิดว่าคงจะไม่นานนี่แหละ โอ้ ดีมากเลยพลังงานวันนี้จักรวาลก็อยากให้สมหวังด้วยเช่นเดียวกัน จักรวาลบอกไปไปเดี๋ยวพาไปไม่ต้องกังวลว่างั้น โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้เราก็ปกติเราจัดคลิปนี้ราวๆ30 นาทีแต่เราไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเราเป็นหอบ เรารู้ limit ตัวเองแล้วว่าเราสามารถอัดได้แค่ 20 กว่านาทีนิดๆ เพราะฉะนั้นแล้วรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็มิลานฝากมาบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ดูโฆษณาให้เป็นค่าอาหารผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย